ไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับกัมพูชาล่าสุดยิงปืนยั่วยุทหารไทยอีกแล้วครับและไทยเรามีการเปิดเผยความจริงครับว่ากัมพูชาสร้างคาสิโนล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทยไม่จบไม่รู้เรื่องจริงครับคนไทยกดหัวใจแสดงพลังให้หน่อยฮะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับต้องบอกว่าตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะปัญหาการลุกล้ำพื้นที่ชายแดนซึ่งพลตรีวันชนะสวัสดีครับรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้อธิบายหลักเขตแดนที่จังหวัดสระแก้วครับเขาบอกว่าหลักเขตแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยกองกำลังบูรพามีทั้งหมดยี่สิบสี่หลักครับกัมพูชาเนี่ยก็ได้เซ็นยอมรับหลักแดนเองแล้วว่ายี่สิบสี่หลักนี้เป็นของไทยจากข้อมูลก็เลยทำให้เห็นว่าทางกัมพูชาได้มีการสร้างคาสิโนล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของไทยอย่างชัดเจนครับขณะที่สถานการณ์บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วนะครับชาวกัมพูชาบางส่วนเนี่ยยังคงมาสังเกตการแต่ว่าไม่มีเหตุวุ่นวายไม่มีเหตุยั่วยุแต่ก็มีเหตุการณ์ที่กัมพูชาครับละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกแล้วครับยี่สิบสามกันยายนเวลาบ่ายโมงทหารกัมพูชาสี่นายปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภูผีครับได้เข้ามาเกาะแนวรั้วรวดหนามครับบริเวณตรงข้ามฐานป่ามันตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับและก็มีการใช้อาวุธปืนเล็กยิงจำนวนสามนัดคาดว่าเนี่ยเป็นการตรวจสอบปฏิกิริยาของทหารฝั่งไทยแต่ฝ่ายไทยไม่ได้มีการตอบโต้กลับและก็ไม่มีความสูญเสียในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับจากเหตุการณ์นี้ท่านนายกอนุทินบอกว่าเรื่องของการจัดการสถานการณ์ชายแดนให้ทางกองทัพเนี่ยสามารถดำเนินการอย่างเต็มที่และขอให้ในพื้นที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยครับทางกัมพูชาไม่จบจริงๆนะยังต้องติดตามและกดหัวใจให้หน่อย